พี่น้องเลเอา้าเนาะพี่น้องเลยหลังจากที่อ่าเข้าไปหาทั้งพ่อสเตลไม่เชร้านี่ก็เลยมาไล่ก็ได้ไปเอาเครื่องเนาะพี่น้องอเครื่องทั้งหลวงปูเพื่อนผักมาเนาะพี่น้นนองอมีพัดลมหลังจากแมนอีหยังตัวนี้พี่น้องอเดี๋ยวจังไป็รุ่นกันเบิ่งเนาะข้างในนี่ว่าซิแมนยังเนาะพี่น้องอแต่เพิ่นบ้าตัวนี้นอ่า ไอ้สต๊าฟคนมาเนาะพี่น้องนะตัวนี้นะอ่าทั้งหลวงปูคนมาแล้วแต่บราล่สิพิจรารณาเนาะอ่าเดี๋ยวไปเปิดกันยูพุ่นแหละพี่นอนะ้องเไยเนาะก่อนเดินก็ต้องกราบทักทายสบายดีนะเด้อเนาะพ่อแม่พี่น้อง FC. เอฟซีเบิร์ชูคนะูชูคนเนาะโวบ,บายชูในละต่างประเทศกะยินดีตอนรับขา้าสู่อง าลไยคือเก่าเนาะพี่น้องเลยอ่าแต่เอาเครื่องทั้งหลวงปูผผ่เพิ่นผากมาเนาะพี่น้องเลยเอาคนอื่นจะต้องขอบุญขอบคุณทั้งหลวงปู่หลายๆเด้อเนานะอ่าที่ได้ผากเครื่องผากของมาให้ทั้งสเตลเนาะอ่าก็ขอให้หลวงปู่อยู่ดีมีแหง้งความเจ็บบวให้ได้ความไข่บวให้มีเด้อเนานะปรารถนาสิ่งใดก็ขอให้ได้สมความมุ่งมั่นดังปรารถนาเนาะ จาถเถเนาะไปจับพี่น้องเลยเดียวเอาไปมอบให้สแตลอยู่เพื่อนพ่อเพื่อนเพื่อนละเนาะอ่านี่แหละพี่น้องเลยเปิดโตแผ่นใหม่สแตลได้พี่น้องเอ้ยบาทนี่หน้าตาจีเป็นจริงไดเนี่นี่เนาะแผ่นใหม่สแตลได้นี่พี่น้องเลยเพราะว่าสเตลนี่ยังมูมี่พัดลมหรือจริงใดนี่แหละพี่น้องบาไล่กะ ยังบันั่นเนาะไปะพี่น้องไเดียวพบเจอกันอยู่เพื่อนพ่อสแตลคนละเอาเนาะมาฮอดแหละพี่น้องโดยสบายดีสบายดีดบ้ได้ดถืเอเด็กฮะจักละ่ะไฟเด้ถือเด็กนี่เมื่อคืนนอนเมื่อคืนก็นเลยโบฟันครับโบฟันชอบโ<ด>บ,บ,บแบม่แล้วส์โบแม่คู่ไฟแล้วอ่าเอ้าใส่แบบนี้ว่าโตฮะ ใส่แบบนี้บ่เอ้ากระบื้องมันกระเบื้องขึ้นกาวแล้วใชสบายดีโดยสบายดีสบายดีโดยแล้วแล้วตับไม่ดูแล้วละพ่เรียบร้อยแล้วเนาะแล้วเดี๋ยวจังใจ แต่ว so ่ามันแดดกันมาจนมีบนอยู่เลยครับฟานหาแล้วก็กันแล้วนี่บ่อกั้นแล้วแต่ผู้ยูและผู้ยูว่ามักแน่นี่กันเอาแน่นี้ฮะฮะผูยูเยอจัมยู่กบ่จักเย็นเนาะเอาบจักบ่ตัวเองมากแบบใดบุหูช้ำบุฮูช้ำมีแต่มักอย่างนี้โอ้บุหูบุฮูว่าตัวเองมากแบบไร ก็นั่งอัดคลิปอยู่นี่เเลนเานยได้ยันยังนังที่บ้านอังนีหมานองยดทีช่หมมามาเช่าบดโมงดมาเมื่อเช้านี่พ่อก็เลยไปอันเช้ตม่อนยังตื่นบ่นอนตื่นสวยอ่เลเจ ขึ้นเปียกจับขึ้นรถมีแต่ว่าพัดลมอยู่เพื่อนเสียแล้วมีแล้วมีแล้วมีแต่ว่าไห้ได้วสีมีแล้วมีแต่ตีปลาบุญเพิ่นชื่อให้พัดลมน้อยเออเพิ่นชื่อพัดลมน้อยชำไรพันยัยชำไรพัดลมน้อยชำไรชำเบอร์ nhẹ quá hạn. à, phải hiểu bé hiểu quá bé nè bé tròn anh nè bé à à à Huyền á hả hiểu mà đó à nhục má tình anh cả à, à. à. เอ้านั่งอยู่รุมนี่แหละใช่ไหมมันจังเย็นมะเออเ้าเออฮะบังแกเบิ้งดูอ่าแกเบิ้งแกเบิ้งมมือแกะแล้วนะแกเบิ้งตัวนี้ก่อนก็ได้นี่ตัวนี้แกะออกลอง ไครเออใคมีอยู่นี่นเนาะเจ็บดีแท้โอ้เม่อไรเนาะเี่นั่เลยฮะเี่ฮ้ยยังอะโอ้อยเกลียว่าเสียงช่ใช่

มาจบดนี่หมูเมนใช้มีดเจ้าไปใช้มีดผ่าเจ้าฮะเออแล้วให้น้าหาดูหน่อยมอเม nào chị có chị con lời bỏ chị có chị có lời chị chị có lời chị chị có chị có lời chị

โอ้คือสายไวแท้เบอร์หนึ่งก่นี่เบอร์หนึ่งนียนี่เบอร์หนึ่งยิงแหงเบอร์ชองอ่ะระวังปิวอ่ะเบอร์สามบัตรบัตเบอร์สามมันค่อยเนาะเริ่มขั้นเบอร์หนึ่งห่างโอ้พนมมีเป็นนะนี่เนาะห่าง

มีดผ่ากบุมีนะมีดผ่โอ้มดผ่าเมีมมีบุมีบอกผ่าจะเป็นแลมีเน่เอ้ามีแล้วเชลูกเชิร้านเยอะรานทีเดึงน้นจับนะนนี้เอาเอามานอนเปล่าดักเลย โอ้ตัวใจอยากได้แน่นิเอาบ่ฮะมีเงินทอนมีเงินทอมีเงินทอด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 มีเงิอมีกงนทอเงินทอกมีเง ชื่อชื่อชูเทมนีเสชเมรเี้ยมเงินตางกันบเห็น uh, uh, um? ่บว่ห้ากชื่ออะไรบอกกันชื่อยูฮันได้ก็จะเห็นูเพราะว่าหนึ่สองสามสี่ห้าห้าสิบพันห้าัเทมเพื่นเพิ่นแถมาในนี้ ไปเป็นสีฮะไก่ไล้ชาเต๋เอ้สีนวลวะหมดละโหดูไอ้ไต้อยู่โผอันนี้เป็นเครื่องเพื่อนผักมาโมเมนต์คอยไปซื้อหรอกอยู่ดีๆอยู่ดีๆระว่างให้เลือกตัวนี้กับตัวนี้เอาตัวไหน บ่ให้เลือกใจมากนะให้เลือกเอาบ่แล้วให้เลือกอันนึงให้เอาอันนึงเอาชองบ่ได้บ่ให้เลือกอันนึงเจ้าให้สแตวเลือกก็ได้เอาตัวนี้กับตัวนี้เอาตัวไหนเอาพัดลมเอาพมเนาะอย่างนี้หาแฟนใหม่ให้สแตวพี่น้องเลยเอาแฟนใหม่มาผ่าสแตลมานนี่นี่เป็นอ่านี่ของสแตลตัวนี้ เจ้าเอาไว้เจ้าก,กระชายม่ได้บ่มีไฟนแบ่งกันคนละอันให้จะเลือกไอเด้จะบ่เลือกเอาเลือกได้เ,เลือกตัน่นอ,อยนีกเนาะน,นมมากินได้น,นมมากินนอนไป นี่จชาโทรศัพ์ก็มีนี่โทรศั์ก็ได้โทรก็ได้กินนุ่มนอนไปกินนุ่มนอนใช่มก็ได้บได้ได้ได้บดถือบ่อโคมยาวิถือบ่เท่านั้นแหละอืมอืม

อืมตัวนี้ก็อยากฉากหันฉากนี่ก็เสียบลรงนี้นี่ฉายยังรู้อ๋อบมีเนี้ฉากบแตขากฉากมีมีฉากฉากอืมฮโอ้ยไม่ใช่ลรวบอกิดเองเลยบ่ายันมาบูอยากเด็ด นี่ đó biết ว่าปิดเบิร์ดสุภพันธ์ได้

กรดระบริกระเตม้ยาวอยู่บรหลยเนี้อาขึ้นตั้งเถอะเงนนมาจากนี้ห่มหมด้เงือนเีลงตัวอ้วนี้กาน,นี่ ฮายังชามแซนสีแซนฮะแซนแซนซนเก็บแซงบอสีแซนกับมี่มันมีหลายราค่ะพอชื่อท ติดอยู่นี่เนาะติดอยู่สิงๆเนาะนำัติดอยู่นเองะาอาว่าตัวไนมีแล้วแม่นบอติดช่องขอนในนี่ได้บอติดช่องขอในนี่เลยเห็นหุ่งมนก็ดันฮะเขาเถอดอกอกนี่มวนขึ้นนี่กัได้โอ้ยเนาะ บ่ินดี๋ยวาสร้างกันแล้วเรามุนมัดสร้างเมื่อป้าคนบสร้างเมื่อป้าแล้วเปล่ได้รูดคาลน้ำมือใหเนาะเตียยนน้เมือให้เอยน้ำมือให้อันนี้แทงดุกปูเพิ่นผักมาให้อันี่โมเมนต์เลยคุณปูเพิ่ผักมา มาานตายนัปอยู่วะนัี่ลาะมีไรลคาจมจนั่อดก็อดนั่ได้อดได้ไหมเบ่มาดีฮะชื่อแม่กันมบายดี กินอีกนอนอุ um> ่นพนวาโอะไรึ้นมไฟขึ้นไฟก่อนมาโยพันว่ามาเลยคำเราจะไม่อาบน้ำพันวายังเดอปันนี้เนาะจตเอาลานจะไปเด่นกันไปไปคิด ให้ประตูแล้วเอาลานไปเล่นก่อนพี่น้องเลยเพิ่นให้เนาะนี่นี่เจ้าสิติดกมองไรฮพ่วมเราวชูงนี่ฮะแล้วตอกระปูก็ให้นี่คนพาเอาเอาเอามองไรเอาผลมันบริยานนะนี่นะมันบริยานผลนะนี่นะเอานาเอานา ตากแดดทึ่งแล้วตากแดดอยู่ทึ่งเพลี้ยผู้อ่ากลางมั้งยันคนค่ะติดนี่ก็ได้นี่มันบ่เป็ี่ยนยังร้อนอันนี้นะห่อหอยอทึ่งติดกลางเลยก็ได้เดี๋ยวจะสิบติดอยู่หัวนอนวะตัวนั่นเ้ค่ะตัวนั่นเ้ค่ะตัวนั่นก็ท้องลูกนี่เถืนคือเนื้อมัดหรือเถื่อนช่องคือมัดจุกเมือไดร ไปด้วยัวแร์ละอาวเสียเอามีแต่ว่าให้เจ้าขอบุญขอบคุณทั้งหลวงปู่คนเด้อสเตลเด้ออ่ะหนีบไมเนี่ยอพัดลมในเพิ่นเอาให้เจ้าเร้อ แพงซาราเซลนี่ทางหลวงปู่พ้นมาแล้วแต่ทางบ่อไรคิดเห็นสมควรเนาะให้ไผรก็ได้ก็ได้วา่าเนาให้เจ้าเนาะให้ทางเจ้าใบไช่ะว่ามันั่ได้สว่างแน่เนาะพัดลมนี่ของสแตลแฟนแฟนใหม่แฟนไหม เปิดตัวแฟนใหม่พี่น้องไงเอาขอบคุณขอบคุณทั้งหลวงปู่เพิ่นเนี่เด้อสแต๋วเด้ออ่าทั้งบ๊วยกัหลวงปู่เพิ่นบอกมาแล้วเนาะพี่น้องเอ้ยอ่าหลวงปู่เพิ่นให้ค่าน้รมัน50,000เนาะพี่น้องเอ้ยอ่าเพิ่นยัดชัยมาเนีฮะนี่แหละเพิ่นมาเนาะเอาขอบคุณขอบคุณทั้งหลวงปู่เพิ่นเนี่เด้อเนาะโอ้ยกราะตันสการเด้อขอยขอขอบคุณขอบคุณทั้งหลวงปู่หลายๆเด้อ ขอให้ลวงปู่อยู่ดีไม่แห้งความเจ็บอย่างไรอ็ใครย่าให้มีปัฒนาสิ่งใดก็ช่ววงของมมหมัดปัฒนาเด้อขอใเฮงเฮงฟังตลอดปีตลอดไปเด้อสาธุสาธุเนาะลูกเราก็หายดีเนาะได้ระเบ้อดีนะเอา้าทางมิตูเบ่งดูไปใช้ไปพรอนเพิออนพ่นดู Đường. thang đường phù luôn, vỡ vỡระเบิด phải không? Bèn nên là ai phàn thì nó cũng bèn liền. Đấy, bảo thế, nặng này quá, nó nhìn đấy. Chị này hai <laughs> đây, cô này hay mì đây, hay du lịch mang đây, cô cụ cô cụ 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 ถูกถูกเนาะผู้ว่าไล่อยู่ข้าง,งๆกันจนไม่ได้ยินพี่น้องเลย <c oughs> <c oughs> เอ้าทางวาา่าไล่กันในน้ำตั้งหนาที่เป็นสะพานบุญให้ทางหลวงปู่เนาะก็ต้องขอบ,บุญขอบคุณใดๆเด้อเนาะที่ไว้วางใจให้ทางว่าไล่เป็นสะพานบุญให้เนาะก็ขอให้หลวงปู่อยู่ดีไม่แห้งเนาะพร้อมครอบพร้อมครัวตลอดปีและตลอดไปเด้อหลวงปู่เด้อซาถูกเนาะ ๊ปะจะ้พี่น้องเลยสำหรับคลิปนี้ทั้งบอไลก็จะได้ลำดาเด้อพี่น้องเด้อพบเจอกันในคลิปหน้าเนาะสำหรับคลิปนี้ไปแล้วพี่น้องสบายดีเด้อเนาะไปะ